I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตนะครับวิธีการ ตัดต่อนะครับ เปลี่ยนพื้นหลังนะครับ ในแอปPicsArt นะครับในปี 2021 นะ เดี๋ยวขออัปเดตหน่อยนะครับ เพราะว่าวิธีการมันก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยครับ เพราะว่ามันแอปมันก็ปรับไปเรื่อยเปื่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดแล้วก็ทำให้ดูนะครับ เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ ด้านข้างนี้นะครับ โอเค เปิดแอปเลยปั๊บ แอปมันก็มีทั้งiPhone มีทั้ง Android นะครับ เปิดมานะครับ หน้าแรกนะครับ หน้าแรกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ ไปหารูปก่อนครับ เพื่อนๆ สามารถเปิดรูปวิวมาก่อนน่ะ ผมจะทำโดยการใช้รูปวิวก่อนนะ ผมจะหาในนี้แหละนะครับ หรือว่าเพื่อนๆ มีรูปที่ ถ่ายไว้เป็นวิวก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ครับ อันนี้ผมแต่งไว้แล้วทำแบบนี้ เราจะ remove ตัวเองเอาตัวเราไปอยู่ในหิมะแล้วกันนะครับจะได้ดูรู้ว่าเรารีทัชนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ด้านล่างครับ มันจะมีคำว่า ภาพถ่ายฟรีนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปครับ ภาพถ่ายฟรี ดูทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปหารูปมา ผมจะเอารูปเมื่อกี้ไอ้รูป หิมะนะครับ อยู่ตรงไหนเดี๋ยว มันอยู่ล่างๆนะครับ หาก่อน หาก่อน หิมะ หิมะ หิมะอยู่ใส รูปนี้ครับ ปั๊บ เป็นวิวหิมะ กำลังดีเลยนะครับ ทีนี้พอได้รูป background มาแล้วนะครับ ทีนี้เราต้องเอารูปเรามานะครับ หรือว่ารูปเพื่อนเรานะครับ รูปแฟนเราก็ได้นะครับ ไปที่คำสั่งด้านล่างนะครับ ไปที่เพิ่มภาพถ่ายนะครับ กดเข้าไปเลย ปุ๊บ ทีนี้ก็ไปเลือกรูปเรามาเลยนะครับ รูปที่เราจะ retouch แต่ว่ามันมีข้อแม้นะครับ ฉากหลังนะครับ ต้อง มีความไม่ละเอียดมากนะครับ อย่างเช่น รายละเอียดนะครับ อย่างแบบ เป็นฉากสีพื้นนะครับ ฉากหลังสีขาวสีเขียวอะไรแบบนี้จะง่ายนะครับ หรือว่าด้านหลังเบลอนะครับ มันจะตัดง่ายนะครับ แต่ถ้ารายละเอียดเยอะนะครับ แอปมันไม่สามารถที่จะฉลาดขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวผมเปิดรูปก่อน เมื่อกี้ที่ผมทำตัวอย่างนะครับ ผมเอารูปไหนวะ เดี๋ยวนะ รูปนี้ครับ ปึ๊บ รูปนี้ทำไมผมถึงเอารูปนี้นะครับ เพราะว่ารูปนี้มันหลังเบลอครับ ถ้ามันหลังเบลอแอปมันจะตัดง่ายครับ มันจะตัดอัตโนมัติให้เราแบบง่ายๆนะครับ ทีนี้ด้านบนนะครับ เลือกที่เป็นยางลบครับ ด้านบนนะกดเข้าไปครับ ปึ๊บ มาแล้วนะครับ ทีนี้ด้านล่างเห็นไหมครับ ด้านล่างซ้ายนะครับ เลือกที่บุคคลครับ ปึ๊บ มันก็จะตัดให้เราแล้วครับ แต่ว่ามันไม่เนียนนะครับ เพราะว่ามันมีรายละเอียดที่เราต้องตัดเองเพิ่มนะครับ เราก็ไปที่ลบครับ แล้วก็ระบายออกนะครับ ปรับหัวแปรง ปรับความทึบให้เรียบร้อยครับ ถ้ามันใหญ่มากมันจะลบแล้วมันจะโดนตัวที่เป็นเสื้อเราด้วยนะครับ เราต้องให้มันพอดีพอดี นะครับเนี่ยก็ลบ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 ไปนะครับ ผมอาจจะต้อง ลดขนาดหน่อย นะครับ ลบไปลบไปลบไป นะครับ ลบไปอันไหนมันเกินก็ลบไปนะครับ แบ็กกลับได้ครับ หรือว่าใช้ภูกันนะครับ ระบายให้มันกลับคืนมาก็ได้ครับ ตรงนี้มันลบไม่เนียนนะครับ AI มันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นครับ แต่เราสามารถที่จะเก็บได้ส่วนที่มัน ไม่เนียนนะครับ เราก็เก็บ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 แบบนี้เก็บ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  โอเคครับ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันครับ เก็บมากเดี๋ยวมันจะนานไป โอเค ประมาณนี้ก็ดูใช้ได้แล้ว ดูเนียนระดับหนึ่งนะครับโอเค กดถูกไปครับ ปรับขนาดหน่อยเอาวางให้มันพอดี วางแบบ ให้มันแบบกะให้มันพอดีครับ ว่าเรามาแล้ว เรามาเที่ยวหิมะอย่างนี้ โอเคครับ ผมว่าผมวางกลางนะ ทีนี้ก็กดนำไปใช้ครับ ปึ๊บ ได้แล้วเห็นไหมครับ เราก็จะได้วิวแล้วทิวทัศน์แล้ว ทีนี้ ผมจะตกแต่งให้สวยนะครับ ด้านล่างนะครับ ผมจะปรับหน้าให้น้องเขาสว่างขึ้นหน่อยนะครับ ไปที่ออโต้ครับ ปึ๊บ แล้วก็ปรับสุดเลยก็ได้ครับ เอาสัก100กันเลยครับ ให้มันแบบสว่างขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็โอเคครับ กดนำไปใช้ ก็ดีขึ้นครับ แต่มันยังโดดอยู่นะครับ เพราะว่าเหมือนมาคนละวัดกัน ทีนี้ก็ กดนำไปใช้ก่อน แล้วก็ไปที่ Effect ครับ ก็ไปเลือก FX ครับ เอาอันไหนก็ได้ครับ แต่เมื่อกี้ที่ผมทำตัวอย่างผมใช้ตัวนี้ใช้น้อยครับ อาจจะไม่ต้องเยอะมาก แต่ว่ามันก็จะ รู้สึกว่ามันมาจากวัดเดียวกันครับ เห็นไหมครับ มันก็ยังดูแบบ เหมือนมาด้วยกันนะโทนมันจะมาด้วยกันนะประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเลือกอันไหนก็ได้ครับ อันที่ไม่มีคำว่าทายนะ ถ้ามีคำว่าทายอันนี้คือเสียตังค์นะครับ แล้วก็กดนำไปใช้ปุ๊บ มาแล้วครับ ทีนี้ ผมจะเพิ่มหิมะครับ เพิ่มหิมะเนี่ยมันจะมี2แบบ ก็คือแบบแรก ไปที่สติกเกอร์ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า snow ครับ มันก็จะมีหิมะให้เราเล่นมากมายครับเนี่ย เพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะครับ เป็นสติกเกอร์แบบนี้ครับ อย่างนี้ เนี่ยขยายไป นะครับ อาจจะลดเปอร์เซ็นต์ไหมนะครับ ใช้ยังลบส่วนที่ไม่อยากให้มันโดนหิมะแบบเนี้ย ก็แล้วแต่เราครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วแต่เราเลย ผมเอาไว้นิดเดียวก็พอ เยอะมันดูไม่สวยครับทีนี้ถูกไป แล้วก็นำไปใช้อีกทีหนึ่ง ทีนี้เอาอีก วิธีหนึ่งนะครับ มันจะอยู่กับคำว่า ปรับแปลงปรับแต่งครับ กดเข้าไปเห็นไหมครับ มันก็จะมีหิมะให้เราใช้นี่ อันนี้ไงหิมะปึ๊บ แล้วก็ลดหน่อย ลดขนาดหน่อย ลดความทึบหน่อย ก็โป๊ะโป๊ะโป๊ะไปเลย ทึบมากไปก็ลดหน่อย โป๊ะ ลดขนาดหน่อย โป๊ะโป๊ะ อย่างเงี้ยทุบไปเลย แต่เยอะไปหรือเปล่าก็แล้วแต่ความเหมาะสมครับ หรือว่าอันนี้ก็หิมะเลย ป้าบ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 อย่างงี้ ป้าบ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 อย่างงี้ เห็นไหมครับ สวยละ เหมือนแบบยืนแล้วลมพัดตึ้งใส่เรา <laughs> หิมะพัดใส่เรา เห็นไหมครับ อันไหนไม่ต้องการก็ลบ กดยังลบแล้วก็ลบ ไม่อยากให้หน้ามันโดนเยอะอะไรประมาณนี้ ก็มาปรับแต่งได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหม ถ้าจะระบายต่อก็ใช้ปากภูกันอันนี้ครับ ก็เลือกได้ครับ จะเอาอะไรอีก มีเยอะแยะครับเพื่อนๆ สวยงามเห็นไหมครับ เลือกได้เลยเต็มที่ครับ ผมเอาอันเดิมอีกสักนิดนึง ปึ๊บปึ๊บ อุ้ย เยอะไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค นำไปใช้เลยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาว เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่า ไม่พอใจครับ อยากจะใส่เอฟเฟกต์เพิ่มก็ได้ กลับมาก่อน ใส่เอฟเฟกต์เพิ่มก็ได้ครับ เนี่ย ไม่สะใจ ไม่สาแก่ใจ ใส่เอฟเฟกต์เพิ่ม หรือจะใส่เป็นตัวเวทมนต์ก็ได้ครับ สวยดี อย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบแนวการ์ตูนนะครับ เวทมนต์ ปึ๊บ กดสลับด้านอะไรแบบนี้ครับ ได้หมด เนี่ย ให้มันเป็นการ์ตูนนิดๆก็ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ผมไม่ใช้ดีกว่า ผมประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ โอเค กดนำไปใช้แล้วก็กดถัดไปแล้วก็บันทึกได้เลยครับ บันทึกก็เรียบร้อยครับ จบนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ผมด้วยนะครับ เพจ JS14 Artworks แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย